สวัสดีนะครับ วันนี้ผมมีตะกรุดขุมทรัพย์จักรพรรดิของหลวงพ่อพัฒน์ ปุญญกาโมนะครับ แห่งวัดห้วยด้วนนครสวรรค์ เป็นตะกรุดคล้องแขนนะครับคล้องแขนสวยๆแบบนี้เลยนะครับ จะแขนเล็กแขนใหญ่ใส่ได้เลย เพราะว่าตัวนี้นะครับเผื่อขนาดให้แล้วนี่นะครับคล้องแขนแบบนี้สวยๆแบบนี้เลยนะครับ มีเชือกแดงแล้วก็เชือกสีดำนะครับ มีให้เลือก2สี ราคาเส้นละ280 บาท รวมจัดส่งนะครับ สามารถเก็บเงินปลายทางได้ พิธีเสกในช่วงเช้าของวันนี้นะครับ พิธีเสกที่วัดห้วยด้วนนครสวรรค์นะครับ เนี่ยสวยๆแบบนี้นะครับ เตรียมแพ็คซีล แล้วก็จะส่งศูนย์จองสะพานบุญกันต่อไปนะครับ บางส่วนที่เหลืออยู่ก็แบ่งในราคาพิเศษ เส้นละ280 บาทเท่านั้น มี2สีให้เลือกนะครับ ต้องการสีไหนทักไลน์ได้เลยนะครับ 0987815862 นะครับ สวยๆตรงนี้ ขออนุญาตให้ดูตัวอย่างนี่นะครับ